ช่างน่าเสียดายที่ทำขลุ่ยหยกล้ำค่าเช่นนี้หล่นไว้ เก็บไว้ก่อนเถอะ เป็นอย่างไรบ้าง หาเห็ดหลินจือแดงเจอไหม อู้ องค์หญิงสามทรงวิ่งเร็วเหลือเกิน เห็ดหลินจืออ้วนๆสวยๆ คืนนี้จวนอันกัวมีอาหารเย็นแล้ว องค์หญิงเห็นคนที่ปอกขลุ่ยคนนั้นไหมเพคะ คนเป่าขลุ่ยอะไรกัน เห็นแล้ว แต่พอเจอข้าเขาก็วิ่งหนีไป ไม่แน่เขาอาจจะมาหาเห็ดหลินจือเหมือนพวกเราก็ได้นะ ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ ในพระคลังของฮ่องเต้ มีเห็ดหลินจือสีแดงอยู่ งั้นก็ดีเลย สนามฝึกยิงธนู กระหม่อมไม่รู้ว่าวันนี้ฮ่องเต้จะเสด็จมา ขออภัยที่หม่อมฉันไม่ได้มาปรนนิบัติพระองค์ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก วันนี้ข้ามาแค่จะมาดูพวกองค์หญิงแสดง วันนี้ใครจะได้ที่หนึ่งในการฝึกยิงธนู ข้าจะตกลงให้ของล้ำค่าชิ้นหนึ่งเป็นรางวัลให้กับนาง ตอนนั้นเล่นปาเป้าแม่นมาก แค่ยิงธนูเอง เรื่องจิ๊บจิ๊บ เห็ดหลินจือแดงข้าเอาไว้แล้ว เสด็จพ่อ ข้าจัดการเอง แย่งมา ฮึ ธนูขององค์หญิงสองเยี่ยมไปเลย ก็พอได้ แต่ว่าใจร้อนเกินไป ข้าก็ใช้ได้ หยิบขึ้นมา เห็ดหลินจือแดงข้ามาแล้ว แค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นยอดฝีมือ องค์หญิงสามทรงพลังมาก เอ๊ะ ทำไมไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยล่ะ <laughs> เห็นก็รู้ว่าน้องข้ายิงธนูครั้งแรกสินะ ให้พี่สาวสอนดีไหม เจ้าจะทำอะไร ลูกศรเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ข้าขอลองอีกครั้ง รีบหลบไป เอ๊ะ ข้าไม่ได้ตั้งใจนะพี่ มือลื่นน่ะ อย่าถือสาข้าเลยนะ ขำอีกสิ ตกใจหมดเลย ฮุยเอ๋อ ทักษะการยิงธนูของเจ้ากับทักษะการยิงธนูขององค์รัชทายาทถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้า เช่นนั้นข้าขอสมบัติจากท่านได้หรือยัง <laughs> องค์รัชทายาทเป็นอันดับหนึ่งของใต้หล้า ส่วนเจ้าเป็นอันดับหนึ่งของใต้หล้าที่ยอดแย่ หากต้องการมอบสมบัติ ก็ต้องให้องค์รัชทายาทเท่านั้น รัชทายาทเขาท่องหนังสือตั้งแต่พูดได้ พอเดินได้ก็ฝึกยิงธนู 10 ปีมานี้ อยู่ในหอสมุดทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากกินข้าวและนอนแล้วก็ไม่เคยมีเวลาว่างและไม่เคยให้ข้าต้องกังวลเลย นอกจากกินและนอนแล้วการเรียนหนังสือก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นี่ก็เท่ากับว่าถูกขโมยความสุขในวัยเด็กไปหมดแล้วนะสิ มีคนเทพๆเช่นนี้ที่ไหนกันเล่า ข้าไม่เชื่อเรื่องที่ไม่เห็นด้วยตาหรอกนะ ไปเรียกองค์รัชทายาทมาจากหอสมุด ขอรับ องค์รัชทายาทเสด็จ ลูกคารวะท่านพ่อ ไม่ต้องมากพิธี ลุกขึ้นเถิด เป็นเขาเหรอเนี่ย ทำไมล่ะ เจ้าเคยเจอเขาด้วยเหรอ?